สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวยุสิพามาเบิ่งสวนหลังบ้าน เป็นสวนน้อยๆ ที่ปลูกไว้ถ้าพอกินเนาะค่ะ มื้อนี้ก็หอมบั่วเลยพอออกแล้ว พอแบ่งออกขยายออกแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าปลูกไว้สักพักหนึ่งแล้ว ต้นเขาก็โตเต็มที่แล้ว ถ้าต้นที่เขากำลังสิงามก็ต้องดึงใบแก่ใบที่เขากำลังสิเหี่ยวแห้งเนี่ยค่ะออก เพื่อให้เขาได้ขยายได้แบ่งออกอีกเนาะค่ะ อันนี้สาวยุก็ได้เบิ่งต้นที่เขากำลังแก่กำลังเต็มที่แล้ว กำลังจะแบ่งออกแปลงเก่าที่กินนี่ล่ะค่ะ แปลงเก่าที่เฮาดกกินดกแบ่งกันแจกพี่แจกน้องแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ขยายออกอีกค่ะ นี่สาวยุก็กำลังเอาคาดมาพรวนแปลงเก่าที่มีอยู่ คาดแบ่ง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 พื้นที่ออกจากที่เฮาดกออกไปกินแล้วเนาะค่ะ แล้วก็จะลงปลูกอีก เพื่อไว้ถ้ากินอีกต่อไปเนาะค่ะ แบ่งขยายออกไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ เพราะว่าต้นเต็มที่เขา พอเขาเต็มที่แล้ว เขาก็จะเริ่มวายลงเนาะค่ะ เฮาก็เลยต้องแบ่งเขาออก ขยายเขาออกเป็นหอมบั่วเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่สาวยุกำลังจะปลูกใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะค่ะ เอามาแบ่งขยายออกอีกไว้ถ้ากินเฮาเนาะไปเรื่อยๆ จะได้บ่ต้องซื้อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เสียงก็สิแหบแห้งแหน่นิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอากาศบ้านเฮามันเย็นลงเนาะค่ะ หอมบั่วเลยก็ปลูกบ่ยากค่ะ แค่เฮาเอาเขามาตัดใบออก เพื่อบ่ให้เขาคายน้ำ แล้วก็ฮากเขาเนี่ย ถ้ามันยาว เฮาก็ตัดฮากที่มันยาวออกเพื่อให้เขาป่งใหม่ค่ะ สาวยุก็ได้ปลูกไว้แล้วค่ะ แปลงหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังจะมาลงอีกแปลงที่สอง ปลูกไปเรื่อยๆ ค่ะ ปลูกแบบคือจั่งสาวยุปลูกนี่ค่ะ ง่ายๆ ค่ะ นี่เหน็บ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 ไปเลย เว้นระยะห่างในการปลูกก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งก็ได้ค่ะ นี่ประมาณนี้ บ่ต้องห่างแฮงก็ได้ หรือแล้วแต่เฮาต้องการ ความต้องการความห่างของแต่ละคนค่ะ ก็ได้คือกัน ปลูกเพื่อความห่างของเขาให้เขาได้แตกกอเนาะค่ะ ก็จะมาเริ่มปลูกแปลงที่สามกันอีกต่อ ปลูกให้เขาเบิดไปเลย ขยายไว้เรื่อยๆ เนาะ แปลงที่สามแล้วก็จะมีแปลงที่สี่ต่อ เป็นแปลงน้อยๆ แปลงบ่ได้ใหญ่ดอกค่ะ มีสามแปลงสี่แปลงกับแปลงเล็กๆ ที่เฮาขยายออกมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปปลูกไว้อยู่นาเฮาเนาะค่ะ อยู่นาสาวยุก็เฮ็ดสวนอยู่ค่ะ กำลังปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะเอาตัวขยายนี่ล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาติดเขาใหญ่เขางามแล้วก็จะขยายต่อไปอีก จะเอาไปปลูกอยู่นาเนาะ ตอนนี้ก็ได้ปลูกแล้วล่ะค่ะ เรียบร้อยแล้ว มีอยู่นี่ประมาณสามแปลงเล็กๆ เนาะค่ะ เรียบร้อยแล้ว แปลงหอมบั่ว ก็ปลูกบ่ยากค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้ว ปลูกแล้วแล้วเฮาก็หดน้ำ หดน้ำเช้าแลงเช้าแลงจนกว่าเขาจะติดเด้อค่ะพี่น้อง หดเฮาก็บ่ต้องหดใส่น้ำจนนี่หลาย หอมเขามักน้ำ แต่ว่าเขาก็บ่มักแห้งเนาะค่ะ มักน้ำชุ่มๆ หดแล้วก็เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือแปลงหลังบ้านเล็กๆ นี่ก็คือพริกของสาวยุนี่ค่ะ ที่ได้ปลูกไว้ ดกคักดกแน่พี่น้องมาเบิ่งแหน่ ดกจนต้องได้เอาไม้ค้ำไว้ ถ้าบ่เอาไม้ค้ำเพิ่นไว้ เพิ่นก็สิล้มมาเลยไปเป็ดไปเมาไปนะ งามบ่พี่น้องเบิ่งแหน่ พริกสาวยุ นี่มีแต่หน่วยดกๆ เลย คนปลูกก็งาม บักพริกก็งาม พี่น้องว่าบ่ <laughs> บักเขือก็มี กำลังออกดอกดกๆ เลย นี่ก็คือหอม ต้นหอมผักชี ก็มีพอได้กิน ด้านนี้ก็จะมีเป็นกะหล่ำ ต้นหอมกำลังออกดอกเลย นี่ก็พริกอีกต้นหนึ่งก็ดกๆ จุกๆ ไปเลย กะหล่ำเฮาก็ได้แบ่งหนอนกินนำเนาะ ปลอดสารคักปลอดสารแน่ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อน ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวยุแหน่เด้อค่ะ ว่าคลิปต่อไปสาวยุสิเฮ็ดอิหยังสู่พี่น้องเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวยุแหน่เด้อค่ะ ว่าต่อจากนี้สาวยุสิเป็นจั่งใดเนาะ ว่าเฮ็ดเกษตร หลังจากลาออกจากงานมาแล้ว ขอกำลังใจจากพี่น้องแหน่เด้อค่ะ บ๊ายบาย